โลกนี้มีสะพานอยู่ทุกแห่งหน และเราแต่ละคนล้วนแล้วแต่เคยข้ามสะพานกันมานับครั้งไม่ถ้วน ครั้งนี้อาตมาภาพมายืนอยู่ตรงหน้าสะพาน ก็จึงอยากจะมอบคติธรรมจากการเดินข้ามสะพานให้เราทั้งหลายนำไปพิจารณาด้วย หนึ่ง สะพานทำหน้าที่ประสานระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งโน้น เช่นเดียวกันเราก็ควรจะเป็นนักประสานเหมือนกับสะพาน กล่าวคือเป็นมือประสานสิบทิศเข้าวงไหนต้องทำให้คนในแต่ละวงการมาประสานสามัคคีกัน ประการที่สองก็คือว่าสะพานทำหน้าที่เชื่อมฝั่งนี้ไปหาฝั่งโน้น ก็เช่นเดียวกันกับในทางธรรม เราต้องรู้จักน้อมตนจากปุถุชนคนมีกิเลสให้กลายไปเป็นอารยชนคนมีธรรมะ ประการที่สามเมื่อเราเดินข้ามสะพานแล้ว เราก็ทิ้งสะพานเอาไว้เบื้องหลัง กล่าวสั้นๆว่าเราใช้สะพานแล้วก็ไม่กอดสะพานฉันใด วัตถุเข้าของทั้งหลายที่เราใช้เราก็ไม่ควรยึดติดถือมั่นฉันนั้นเหมือนกัน